วัดทุกวัด
อืม
จะต้องมีศาลาการเปรียญอันนี้ของแท้
อ่าครับ
พี่เคยได้ยินมาวัดจะต้องมีโรงลิเก
ไม่เคย
โรงลิเกมันจะมีโรงลิเกเก่าลิเกก็จะไปปิดวิกเล่น
อื
เนี่ยวัดสะ
อืม
ม
โคเนี่ยโรงลิเกนี่ก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอย่างใดตรงที่เข้าพรรษา
อืม
ครับ
เข้าพรรษาเนี่ยมันจะมีกฎอย่างหนึ่งก็คือพระ ทุกองค์ที่ภาวนาตนเข้าพรรษาจะไม่สามารถค้างแรมที่อื่นได้นอกจากกุฏิตนเท่านั้น
ทำไมอ่ะพี่
มันเป็นพระวินัยพี่มันเป็นพระวินัยในพระวินัยของพระพุทธศาสนาอยู่แล้วของพวกพระอยู่แล้วคือเข้าพรรษาเนี่ยอาทิตย์ตกเนี่ยปุ๊บออกจากวัดไม่ได้แล้วแล้วก็จะบิณฑบาตเนี่ย
อ๋อ ครับ
เราต้องรอให้เดือนน่ะคือแสงอาทิตย์อะ หงายมืออย่างเงี้ยเราเห็นลายมือคือมันยังมืดอยู่ถ้าหงายมือแล้วยังไม่เห็นลายมือ
ยังออกไม่ได้
ของเราเนี่ย ออกไม่ได้ก็ยืน standby อยู่ตรงนั้น
<laughs> ในกุฏิ อ่า
ถ้าหงายมือแล้วเห็นได้ปุ๊บเณรไป นี่เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็คือเราบิณฑบาตและเราเป็นเณร
ครับ
ก็สะพายบาตรสะพายย่าม รอพระอยู่ข้างหน้าเราองค์หนึ่งปุ๊บยังไปไม่ได้นะเณรยังไม่เห็น เดี๋ยวก็เห็นแล้วหลวงพี่ แล้วก็ดูลายมือกันยังไม่เห็นเลยเณรมันดึกนะมันเริ่มมันยังมืดอยู่ผมก็เลยพูดขึ้นมามันก็พอจะเห็นนั่นนี่เลยนะเห็นเส้นทางแล้วมันทำไมถึงไปไม่ได้เขาบอกไม่ได้มันต้องเห็นลายมือก่อนอ๋อมันต้องเห็นลายมือนั่นน่ะผมยังเห็น นิ่งเลยผมยังเห็นโรงลิเกในใจผมจะพูดผมยังเห็นโรงลิเกเลยเห็นหมดเลยแต่ผมพูดได้ผมยังเห็นปุ๊บเพราะผมเห็นคนแกว่งขาแต่ไม่มีท่อนบนแต่มีแค่ท่อนล่าง
อ๋อ
โอ้ย
ยังไม่จบ
พีคจัด
ประเด็นอ่ะกูต้องผ่านโรงลิเก
อื
<laughs>
ใช่
ม
เออ
พี่แล้วผมต้องเดินผ่านโรงลิเกอ่ะตอนเห็นนะว่าขนลุกแล้วนะแบบหน้าถอดสีอ่ะเห็นแล้วเณรไปได้ผมก็รู้แล้ว พระเนี่ยพระแก่ถ้าบอกว่าหลวงพี่ผมเจอผีกูโดนด่าแน่กูแบบ กูดูแย่แน่กูดูแย่แน่
อ่า
ใช่ไหมเรากำลัง่จะออกทำงานอ่ะ
ใช
อืม
มันคือ on my work แล้วอ่ะบิณฑบาตอ่ะ
อืม อืม
ใช่ป่ะล่ะ เอาวะผ่านก็ผ่านว่าใจแข็งๆเว้ยอย่าไปกลัวเพราะผมเห็นเลยพี่มันเป็นกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลและขาสีน้ำตาลอ่ะแบบอารมณ์เหมือนแกว่งขาอย่างเงี้ยเหมือนนั่งแกว่งขาอย่างเงี้ย
นั่งอยู่บนโรงลิเก
แต่ไม่แกว่งแต่ไม่ได้แกว่งแรงอ่ะรู้ว่าขาขยับอ่ะ
นั่งชิลเลยนะ
โอ้โหเอกเนก
ไอ้คนเอก
คำนี้ดีกว่าเอกเนก จริงผมเอาแล้วแล้วมันไม่เห็นมันเห็นแค่ช่วงสะดือนะพี่แต่ข้างบนไม่เห็นละ ไม่เห็นอะมันไม่ใช่ว่าเงาทับแล้วเราไม่เห็นนะ
เออ
เพราะผมมองทะลุไปเห็น background ข้างหลังอะก็แสดงว่าข้างบนมันไม่มี
คือมัน มีครึ่งตัวจริงๆเลย
อืม
ใช่
อืม
พี่ปากสั่นนะหนาวไม่หนาวเลยนะแต่ปากสั่นทำไมไม่รู้แล้วแบบมือสั่นเหงื่อนี่แตกซิกเลยผมเอาแล้วกู อารมณ์เหมือนจับทหารเกณฑ์อะจับใบดำใบแดงแล้วผม
อ่าตื่นเต้นจัดเลย
อะไรวะ จะทำงานอยู่แล้วนะผมก็เดินผ่านจังหวะเดินผ่านนะพี่แม่งเป็นจังหวะนรกมากไม่เห็นนะ
อ่า
ไม่เห็นนะแต่พี่ <coughs> ใครเคยได้ยินเสียงไอสุดท้ายเวลาเราไอแบบ <coughs> มันจะมีอย่างเงี้ย มันก่อขู่ข้างๆเลยพี่แล้วขนลุกตั้งแต่นิ้วเท้าจนถึงกระหม่อมอะหัวเนี่ยไม่มีผมนะแต่ลุกได้ไงไม่รู้ขนนะจริงๆผมแบบโอ้โห บิณฑบาตเช้านั้นแบบเป็นเช้าที่แย่มากเลยมากินข้าวอะ พะโล้ของโปรดกับเทโพไม่ลง
ไม่ลง
ในใจเนี่ย ยัดถาอยู่ตลอดเวลาเอาบุญให้เขาอยู่ตลอดเวลาจริงพี่ผมไม่รู้ว่าผมประสบพบเจออะไรแต่มันน่ากลัวมากนะ
หลอนเลยอ่ะ
คือผมกล้าพูดนะไอ้คนที่แบบ แค่นี้เอง
เออ
เป็นมึงก่อน
ต้องเจอสถานการณ์
ใช่
10 วินาทีแม่งเหมือน10
จริง
ปีที่เราแบบประสบพบเจอผมเวลาแบบฟังเรื่องผี ผมเจอตั้งแต่ตี 2ครับ15 นาทีเต็มเลยครับคนวิ่งรอบห้องผม ไอเราได้ฟังที่15 นาทีมันนานอะไรแต่เวลาเขาพูดขึ้นมา15 นาทีเหมือน15 ชาติเลยพี่ผม
โอ้
พอเรามาเจอกับตัวเอง ผมเข้าใจพี่เขาไม่จริง